ไม่มีประโยชน์แล้ว เขากลัวแล้วเขากลัวแล้ว อย่าสนใจอย่าสนใจ
เฮ้ย กอดเออเออดีเออดีดีบอดี วนเออ เออ เยี่ยม
ดันหน้าไว้ดันหน้าลงไป ดันหน้าลงไป ขาขึ้นมา ที่ขาระวัง ดีดีดี พอเคลียร์ ขึ้นเลยพักเลย ขาขึ้นมา
เออ เออดีเออมาขึ้นเลย บอเลยบอเลย
พอเคลียร์ หายใจหายใจ ล็อกขาขามาล็อกกันไว้ ใจเย็นพอใจเย็นคิดคิดไม่ต้องกลัวคิดแล้วคิดแล้วบิดไปบิดไปบิดไปให้เข้า บิดไปให้เข้า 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 แทงเข่าแทงเข่า แทงเข่าเออ
เออ
บิดขึ้นมาบิดขึ้นมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพอ เด้งหน่อยเด้งหน่อยเด้งพลิกเด้งพลิกพอเด้งพลิก เด้งพลิกมา ไม่มีผลออกข้างปอหมุนออกข้างวน ออกข้างไป
โหมีตัวคนใหญ่เลย
บิดบิดตัวปอบิดตัว
เออ
ดันไปปอดันไป ไม่เป็นไรเอามือดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน
ดึงไว้
ต่อยไปต่อยไปต่อยไป ยี่สิบเจ็ดวิยี่สิบเจ็ดวิ ไปเออ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอาขา ขอขาพาดออกมา ลุกไว้ มาเขาหมดแล้วเขาหมดแล้วปอเขาหมดแล้ว เฮ้ย